ที่อาคารอเนกภิรมย์ที่ว่าการอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบหนังสืออนุญาต ให้เข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัย ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ พร้อมทั้งมอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือก ให้ทำกินในชุมชน ตามนโยบายรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายกฤษณ์ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ในฐานะผู้แทนคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดอกเตอร์รวีวรรณ ภูริเดช ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนเข้าร่วมพิธี ในโอกาสนี้ นายกฤษณ์ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้กล่าวต้อนรับและรายงานความเป็นมา ภูมิสังคม รวมถึงผลการดำเนินการการจัดที่ดินทำกิน รวมถึงผลการดำเนินงานการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ตามนโยบายรัฐบาลในภาพรวมจังหวัดเพชรบูรณ์ จากนั้นพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ได้มอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ หรืออยู่อาศัยภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติจำนวน สิบสาม พื้นที่ ประกอบด้วย ป่าวังโป่ง ป่าชนแดน และป่าวังกำแพง เนื้อที่ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยสอง ไร่ ยี่สิบเก้า ตารางวา ป่าเขาโปรกหล่น เนื้อที่ สามพันห้าร้อยหกสิบ ไร่ สองงาน สี่สิบ ตารางวา ป่าเขาปางก่อและป่าวังชมพู เนื้อที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ หกสิบเอ็ด ตารางวา ป่าน้ำหนาว เนื้อที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ ไร่ สองงาน สิบเก้า ตารางวา ป่าสองข้างทางสายชัยวิบูลย์ เนื้อที่ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ ป่าโคกซำซาง เนื้อที่ สามพันสองร้อยห้าสิบหก ไร่ สามงาน สี่สิบเอ็ด ตารางวา ป่าลำกงและป่าคลองตะโก เนื้อที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ สองงาน หกสิบ ตารางวา ป่าลุ่มน้ำป่าสัก เนื้อที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบแปด ไร่ สามงาน สิบ ตารางวา และป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำป่าสัก เนื้อที่ แปดหมื่นเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ สองงาน ยี่สิบสาม ตารางวา พร้อมทั้งสมุดประจำตัว ผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชน ตามนโยบายรัฐบาล พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำป่าสักจำนวน สามพันเก้าร้อยหก ราย ให้กับผู้แทนประชาชน จากอำเภอหนองไผ่ อำเภอบึงสามพัน อำเภอวิเชียรบุรี และอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งนี้รองนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการขอให้ทุกหน่วยงานทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกันบูรณาการขับเคลื่อนนโยบาย การจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน คทช ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ในพื้นที่ คทช อย่างต่อเนื่อง ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณทุกหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนโยบาย การจัดที่ดินทำกินของรัฐบาล เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วน หากมีปัญหาอุปสรรค ขอให้ประสานคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัด หรือสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาต่อไป จากนั้น พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ ลงพื้นที่อ่างเก็บน้ำคลองลำกง อำเภอหนองไผ่ ตรวจติดตามความคืบหน้า การก่อสร้างระบบส่งน้ำ อ่างเก็บน้ำคลองลำกง ซึ่งเป็นโครงการชลประทาน ขนาดกลาง และเป็นโครงการต่อเนื่อง จากการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองลำกง เพื่อใช้เป็นระบบส่งน้ำ สำหรับการเกษตรและอุปโภคบริโภค ในพื้นที่ตำบลวังท่าดี ตำบลท่าแดง ตำบลบ่อไทย ตำบลวังโบด ตำบลหนองไผ่ พื้นที่รับประโยชน์ทั้งหมด ห้าหมื่น ไร่ มีระยะเวลาก่อสร้าง เก้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์